สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ LoveninLive นะครับวันนี้ก็มาถึงรอบนะครับที่เราจะทำการป้ายยากัน นะครับกับการป้ายยาในรอบของเดือนตุลาโอเคนะครับเดือนนี้นะครับนอกจากตัวเกมแล้วเนี่ยมันมีตัวฮาร์ดแวร์ นะครับที่ออกมาวางจำหน่ายด้วยซึ่งเป็นฮาร์ดแวร์ก็ไม่ได้เป็นตัวที่accessory อะไรอะไรพวกนี้นะครับคือเป็นตัวเครื่องใหม่เลยนะครับที่ ตอนแรกเป็นเครื่องที่เราคาดหวังว่ามันจะเป็นNintendo Switch Pro นะครับแต่จริงๆแล้วออกมาเนี่ยมันกลับกลายเป็น ตัวเครื่องแบบ เรียกอะไรอ่ะ
ปกติอัพ จอ
Minor Change Minor Change นะครับผมก็คือ Nintendo Switch OLED Model นะครับตัวเครื่องเนี่ยจะวางขายกันอยู่ใน
อ๋อ
วันที่ 8 ตุลา เกมแรกที่เราจะพูดถึงกันในช่วงของเดือนตุลานี้นะครับบนเครื่อง Nintendo Switch ก็คือ FIFA 22 Legacy Edition for Nintendo Switch ครับผม
หนึ่ง
ครับก็ว่าง่ายๆนะครับตัว FIFA 22 นะครับตัว Legacy Edition รอบนี้เป็นรอบที่ 4 แล้วนะครับที่
อะไรนะ
EA เล่นแบบเล่นง่าย กับคนที่ลง กับการทำเกมลงบนเครื่อง Nintendo Switch กับข้ออ้างที่ตอนแรกที่ว่าNintendo Switch
ฟอร์ ไบ
รัน Frostbite ไม่ได้นะครับแต่เกมที่รัน Frostbite ได้มาลงแล้วนะ ก็เลยเหมือนตอนนี้หมดข้ออ้างนะครับก็เอามาลงแบบเงียบๆไม่พูดไม่จาอะไรใครอยากซื้อก็ซื้อเพราะว่าคนที่เล่นบนเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยอยากเล่นเกมฟุตบอลแบบพกพามันไม่มีทางเลือกไง
มีเกมเดียว
ใช่มีเกมเดียว FIFA 22 นี่คือขายวันที่ 1 ตุลาเลยนะครับก็คืออีก 2 วันก็จะมาวางขายแล้วนะครับบนเครื่อง Nintendo Switch นะครับอย่าลืมว่า Legacy Edition เนี่ยถ้าเกิดใครไม่เคยซื้อก็ ต้องทำใจยอมรับนะฟีเจอร์ระบบโหมดต่างๆโหมดเนื้อเรื่องหรือว่าที่มันมี street ball อะไรพวกเนี้ยก็จะไม่มีเหมือนเครื่องอื่นเขา นะครับเรา trailer คลิปอะไรพวกเนี้ยก็จริงๆไปดูของปีเก่าๆก็ได้มันเหมือนเดิม นะครับมันแค่อัปเดตปรับเพิ่มตัวเฉยๆเมื่อกี้ที่เปิดมาทั้งหมด ไม่เป็นฟีเจอร์ที่ไม่มีบนเครื่อง Nintendo Switch เลยแม้แต่นิดเดียว นะครับแต่ว่าก็แลกมาด้วยกับราคาที่มันไม่แพงมากนะครับตอนนี้ ถูกสุดนะครับอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ 1,304 บาทนะครับหรือจะไป US ก็ได้ 1,351 บาทนะครับต่างกันนิดเดียว นะครับตอนนี้ pre-order ได้แล้วนะครับเอาไอคอนมาดุมได้แล้ว นะครับผม อ่ะ เราไปเกมต่อไปกันดีกว่านะครับกับSuper Monkey Ball Banana Mania นะครับ
เนี่ยเจ๋งกว่าฟีฟ่าเยอะ
อะไร น่าเล่นน่าเล่นกว่าเยอะ
เกมบอลเหมือนกันเนี่ย
เออ
เป็นบอลบอล <laughs> ใช่ใช่ใช่ เป็นบอลบอลเหมือนกันคนละบอลไหมอันนี้มันเป็นกิ้งกิ้ง
บอลมันก็กิ้งหมดเลยพี่
อ๋อเออว่ะ ก็เป็นภาคที่ออกมาฉลองครบรอบ 20 ปีนะครับของ Super Monkey Ball นะครับของทาง Sega เขา เป็นอีกทีหนึ่งนะครับผม เกมนี้เนี่ย กำหนดขายวันที่ 5 ตุลา นะครับผมตอนนี้โซนถูกสุดอยู่ที่เม็กซิโกนะครับ pre-order ได้แล้วนะครับ ราคาถูกสุดอยู่ที่ 784 บาท นะครับก็ถือว่าไม่แพงครับ มันมีโหมดปาร์ตี้ มันมีโหมดที่ เล่นได้หลายคนด้วยอะไรเงี้ยกระดานก็มีให้เล่นมาค่อนข้างเยอะ นะครับ จริงๆก็ เน้นขายแฟนเป็นส่วนใหญ่มากกว่า นะครับเพราะว่าเกมแนวสไตล์แบบนี้ต้องกลุ่มเล่นก็ค่อนข้างเฉพาะทางเลยทีเดียว นะครับแต่ว่าก็ราคาไม่แพงมากนะครับ สนใจก็ไปซื้อกันได้นะครับผม เกมต่อไปนะครับ อันนี้ Proudly Present เลยนะครับผมกับเกมไฮไลท์ของเดือนตุลานะครับกับ Metroid Dread นะครับภาคที่ 5 ของซีรีส์ Metroid แบบ Metroidvania นะครับในเรื่องต่อกันนะครับ จริงๆมันมีภาคก่อนหน้านี้ที่ใช้ชื่อว่าOther M นะครับ แต่ว่าอันนั้นเขาไม่ได้รวมอยู่ใน canon นะครับ ก็เลย นับว่าเป็นภาคนี้เป็นภาคที่ 5 อย่างเป็นทางการ นะครับ ก็ตัวเกมออกขายวันที่ 8 ตุลานะครับ พร้อมกันกับ Nintendo Switch OLED เลย นะครับ ก็ตัวเกมก็ได้ทำการ ยกเครื่อง Engine ใหม่นะครับ แล้วก็ทำการปรับระบบอะไรหลาย ๆ อย่างจาก ภาค Samus Return คือ Samus Return มันเป็นภาค รีเมค นะครับ คือเอาแค่เนื้อเรื่องเอาแค่แบบคอนเซปต์ด่านคอนเซปต์อะไรมานะครับ จากของเดิมบนเวอร์ชันเกมบอยแต่ว่าอันนี้เป็นภาคใหม่เนื้อเรื่องใหม่ด่านใหม่ตัวละครใหม่เลย นะครับก็จะมีระบบมีอาวุธมีอะไรใหม่ ๆ มาให้เราได้ ใช้การกันนะครับ อันนี้เป็นเกมของปู่นะครับ สามารถใช้ตั๋วได้นะครับ ตอนนี้เปิดให้ pre ได้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครซื้อ แบบแยกเกมนะครับ ตอนนี้ถูกสุดอยู่ที่ฮ่องกง อยู่ 1,862 บาท นะครับผม แต่ถ้าเกิดใครใช้ตั๋วก็ ตอนนี้ตั๋วถูกสุดเนี่ยอยู่ที่ของญี่ปุ่น นะครับ อยู่ที่ราคาประมาณ 2,900 ถึง 3,000 แล้วแต่เครื่องเงินแต่คือช่วงนี้ค่าเงินบาทนี่คือ ค่อนข้างสวิง นะครับ ก็ดูดีๆ ถ้าเกิดใครกดของฮ่องกงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ตอนนั้นมันเหลือประมาณ 2,600 นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ที่จะได้ใช้ตั๋วที่ดองกันไว้ตั้งแต่ตอนนั้น นะครับถ้าเกิดซื้อฮ่องกงมันก็จะเล่นได้ประมาณ
5 ทุ่มโดยประมาณ
4 ทุ่ม 5 ทุ่มประมาณนี้ นะครับครึ่งของผมเดี๋ยวคงแลกของฮ่องกงไปเหมือนกัน นะครับ ก็เดี๋ยวรอเจอได้ First Impression ช่วงคืนวันที่ 7ใช่คืนวันที่ 7 ประมาณ 4-5 ทุ่ม แล้วก็ยาวๆไปเผื่อจบมาราธอนยันเช้าเลยไหวเปล่าวะช่วงนี้ร่างกาย reset bio clock ใหม่ด้วย เดี๋ยวว่ากันอีกทีในตอนนั้น เกมต่อไปนะครับผมอันนี้ก็เกมขายวันเดียวกันเลยนะครับ วันที่ 8 ตุลานะครับ กับTetris Effect Connected นะครับ ก็เป็น Tetris
You may have already played Tetris,
ภาค จริงๆ มันเคยลงเครื่องอื่น แล้ว
Tetris Effect Connected is something different. It's an iconic puzzle game, but one that goes to another plane
นะครับผมเป็น Tetris ที่ สีสันตะการตาเอฟเฟกต์
ตามชื่อ
ใช่เอฟเฟกต์คือตามชื่อเลยเอฟเฟกต์เต็มจอเพลงเพราะๆ ตัวเกมขายวันที่ 8 นะครับ พร้อมเครื่อง Nintendo Switch OLED แล้วก็ Metroid Dread นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดราคา อันเนี้ยที่น่ารอดูมาก เพราะว่าถ้าเกิดราคาขายไม่แพงเนี่ย ก็อยากจะให้ซื้อกันให้ได้เลยทีเดียวแหละ นะครับ แต่ถ้าเกิดขายราคาแพงหน่อยเนี่ย ก็อาจจะอยากให้รอตอนที่มันลดราคา เกมต่อไปนะครับ อันนี้เกมนี้มาโผล่ในDirect ล่าสุดด้วยนะครับ กับ Disco Elysium The Final Cut นะครับ ก็ Final Cut เนี่ยเป็นเวอร์ชันเหมือน ปรับปรุงใหม่ นะครับ ตัวเกมเป็นWestern RPG นะครับ แล้วก็มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ มีระบบที่ค่อนข้างลึก มี Choice Matter นะครับ แล้วก็มี setting เป็นโลก ล่มสลาย นะครับ มีเพลงแบบเพราะๆนะครับ แล้วก็ผมว่าตัวเกมนี้เหมาะที่จะเล่นแบบพกพามาก เพราะมันมี dialogue มีอะไรให้อ่านอะไรเงี้ย ค่อนข้างเยอะพอสมควร Disco Elysium นะครับกำหนดขายในวันที่ 12 ตุลานะครับ ตอนนี้เปิด pre เรียบร้อยแล้วนะครับผม ราคาถูกสุดอยู่ที่ US นะครับ 1,351 บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่ใช้ได้นะ สำหรับเกมประเภทนี้นะครับ แล้วก็คือเกมนี้มันวางขายไปแล้วนะครับ มีคะแนนรีวิว มี ทั้ง user review ทั้งสื่อต่างๆออกมาอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเป็นเวอร์ชั่นที่revamp ปรับระบบปรับ balance ปรับอะไรให้มันลงตัวขึ้นด้วยเนี่ย ก็ น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก อ่ะ เกมต่อไปนะครับผม อันนี้เกมนี้ก็ มีทั้งเรื่องชื่นชมแล้วก็เรื่องด่า ไปพร้อมๆกันนะครับกับ Crysis Remaster Trilogy สิ่งที่เขา port มาในบนเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยก็หลายสื่ออะไรเงี้ยก็ออกมาชื่นชมค่อนข้างเยอะว่า ได้ยังไงวะ นะครับถึงแม้ performance frame rate resolution มันเทียบสู้เครื่องอื่นไม่ได้นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นความทะเยอทะยาน ที่จะผลักดันให้ตัวเกมนี้มาลงบนเครื่อง Nintendo Switch ได้ จริงๆตัวเกมเป็นเกมที่สนุกเป็น first person shooting แบบ ผสมความไซไฟผสมความแฟนตาซีเข้าไป นะครับ ก็ แต่ว่าระบบต่างๆอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้ทำการปรับมากนักต้องบอกอย่างนี้ Remaster Edition นะครับ Trilogy เนี่ยออกวันที่ 15 ตุลา นะครับอันนี้ยังไม่มีราคา นะครับคิดว่าอาจจะต้องรอใกล้ๆก่อนนะครับถึงจะมีราคาประกาศอยู่ไม่แน่ใจว่ามันจะมีโปรโมชั่นไหมอย่างเช่นใครซื้อภาคแรกไปแล้วซื้อภาค2ซื้อภาค3จะได้ลดราคาอีกอะไรอย่างเงี้ย ต้องอาจจะกำลังทำเรื่องโปรอยู่นะครับก็เลยยังไม่ได้เปิดให้ pre-order แล้วก็เลยยังไม่ประกาศราคากัน อ่ะ เกมต่อไปนะครับอันนี้มาที่สาย RPG กันบ้างนะครับกับ The Caligula Effect 2นะครับจริงๆตัวเกมมาออกเวอร์ชันญี่ปุ่นมาก่อนหน้านี้แล้ว ผมว่า feeling น่าจะเหมือนไอ้นี่ไหมไอ้ Project X Zone อะไรนะ
Project Cross Zone
บน 3DS อ่ะ
เออ
แรกๆหวือหวาเว้ยเป็นเกมวางแผนที่แบบกดสู้เองแต่พอเล่นจริงแบบทำไมเราจะต้องมาสู้ทุกรอบ
เออ เอาประมาณนั้นแหละเอออารมณ์นั้นเลย
<laughs> ขี้เกียจ
ถ้าเกิดเปิดคิดภาพไม่ออกก็เหมือนใน Paper Mario ก็ได้พี่
อ่า
คือต้องวางแต่คิดว่าก็คือสู้บอสก็คือใช้อย่างนั้นอะใช้อย่างนั้นมาสู้กับลูกกระจอกอะ
แต่ว่าภาค2นี้ไม่รู้ว่าเขาปรับยังไงนะ
อ่าไม่รู้เพราะว่าเข็ดไงก็เลยไม่กล้ากด
ไม่กล้า ไม่อาจเอื้อมครับจะบอกงี้
เก็บ <laughs> ของเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยขายไปตั้งแต่วันที่ 24 ตุลามิถุนาที่ผ่านมานะครับก็ไม่รู้คะแนนรีวิวอะไรเงี้ยเป็นไงไม่ได้ตามเลย ก็ของเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับก็มีกำหนดขายวันที่ 19 ตุลานี้นะครับคือผมว่าถ้าใครชอบภาคแรก ภาค 2 ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะ เกมต่อไปนะครับเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ จู่ๆก็มาเฉยเลยนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ดีแล้วก็กำลังจะมีภาคต่อด้วยนะครับกับ Dying Light นะครับซึ่งก็เปิดตัวมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มาโผล่ใน Direct ประกาศถึงภาค 2 แล้วก็ ตัว เวอร์ชันนะครับของ Switch ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับของ Switch ที่ได้เนี่ยจะเป็นตัว Platinum Edition ซึ่งจะรวมทุก DLC รวมทุก Expansion รวมทุกคอนเทนต์ที่เคยมีมาในเครื่องก่อนๆหน้านี้เลยคือซื้อทีเดียวได้ครบ ตัวเกมเป็นOpen World First Person Shooting ในโลกหลังล่มสลายด้วยซอมบี้ แต่ว่าจะเพิ่มในส่วนของ parkour ก็จะเป็นวิ่งวิ่งหนีซอมบี้แบบ เรียกว่าอะไรนะ Free Running อ่ะ
ฟรีรันนิ่ง
นะครับผมแล้วก็เป็น Open World รับ Quest อัปเกรดตัวละครอะไรอย่างนี้แล้วก็ เรื่องที่ น่าสนใจมาก ซึ่งของ Switch เนี่ยก็จะมีทั้งแบบมีทั้ง gyro รองรับ HD Rumble มี Local Wireless ด้วยแล้วก็มีออนไลน์เหมือนแบบของเครื่องอื่นเลยแต่คิดว่าไม่น่า cross นะ น่าจะแค่ออนไลน์กับของแค่ Switch อย่างเดียว ซึ่งจริงๆตัวเกมมันก็เล่นคนเดียวได้แหละแต่มัน co-op 4 คนได้ดีกว่า สำหรับเกมนี้เรื่องอะไรเงี้ยก็น่าสนใจมาก มีทั้งเวอร์ชันดิจิตอลแล้วก็เวอร์ชันแบบ แผ่นด้วย นะครับตอนนี้ประกาศราคามาแล้วนะครับผมเวอร์ชันดิจิตอลเนี่ยถูกสุดอยู่ที่ US นะครับ 1,689 บาท ก็ไม่แพงมากนะถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เปิดฟรีได้เรียบร้อยแล้ว ครับใครที่สนใจอยากเล่นเกมนี้นะครับลองหาพวกหาตีกันดูนะครับได้4คนนี้ก็น่าจะบันเทิงกันยาวๆเล่นกันยาวๆเลยแหละ ก็รอเจอกันนะครับวันที่19ตุลานี้นะครับ เกมต่อไปนะครับผมอันนี้นี่แหละก็เข้าอีหลอบที่เราพูดถึงเมื่อกี้เลยนะครับพอตอนประกาศคือแบบเฮ้ยมาได้ไงวะแล้วสุดท้ายข้อมูลก็แบบ เป็น Cloud Version นะครับกับ Marvel's Guardian of the Galaxy
The Galaxy
จริงๆมันเป็น Cloud อ่ะก็เลยไม่อยากจะ
ไม่อยากตายเท่าไหร่
ไม่อยากป้ายเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันจริงๆมันเป็นเกมที่ น่าสนใจ นะครับ คือผมไม่รู้ว่าทีมที่ทำ Cloud Version ของเกมเนี้ย มันจะเป็นทีมเดียวกันกับที่ทำ Control ทำอะไรพวกนี้หรือเปล่า คือตัวเกมอ่ะมาครั้งแรกในงานSummer Game Fest ใช่ไหม
เจฟ อืม
World Premiere น่ะ
อ่าใช่
คือมายาวมากคือแบบโหแล้วคือตัดช่วงที่แบบช่วงที่ น่าเบื่อว่างี้
มาจนนึกว่าจะมีเกมเดียวอ่ะ
ยาวมากคลิปยาวอะไรสัก
ไม่จบสักที
ไม่จบสักทีว่างั้น มันก็บอกว่าภาคนี้จะเน้นความเป็น Single Player นะครับแล้วก็มี Choice Matter ของการเล่นด้วย ก็อาจจะไม่ได้เผชิญชะตากรรมเดียวกันกับของ Marvel Avengers คนซึ่งก็ทำให้หลายคนก็ จับตามองกัน นะครับว่ามันจะทีสมราคาขนาดนั้นไหม จะแก้กรรมในส่วนของ Marvel Avengers ได้หรือเปล่า เพราะว่าเอาจริงๆนะถ้าเทียบภาษีของตัวต่างๆที่อยู่ในซีรีส์ Marvel อ่ะ อันนี้ก็เป็นซีรีส์ที่แบบเป็น ลอง ของตระกูลพวกนี้
มาดังเพราะหนัง
มันดังเพราะหนังและทีเนี้ย พอตัวเกมทำมาไม่ได้อ้างอิงจากตัวละครจากในหนังเนี่ย ก็เลยไม่รู้ว่าทิศทางหรือการตอบรับของคนเล่นเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไง อ่ะก็ Guardian of the Galaxy นะครับ Cloud Version ปล่อยวันที่ 26 ตุลานะครับราคายังไม่เปิดแต่คิดว่าน่าจะ 59 แน่นอน แล้วก็ เกมแบบ Cloud จะมีแค่ของอเมริกา นะครับตอนนั้นก็น่าจะเปรียบเทียบค่าเงินเอานะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันมี demo มาก็ไปลอง demo ขำๆเอาละกันนะครับเล่นได้5นาที10นาทีประมาณนี้แหละ demo ของเขา เกมต่อไปนะครับ อันนี้สิทีเด็ดอีกทีหนึ่งนะครับ ในรอบของปลายเดือน ตุลานะครับ กับ Fatal Frame Maiden of Black Water นะครับ
ว้าว
หรือProject Zero เวอร์ชันน้ำดำนั่นเอง
We hope you're
นะครับก็เป็นตัวเกมเวอร์ชัน remaster นะครับจากของ
in this horror adventure game, you'll uncover the mysteries surrounding the ethereal but deadly Mount Hikami, believed to be at the center of many disappearances.
Wii U นะ ครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย ไม่ได้ลงแค่ของ Switch นะครับ ลงให้กับ เครื่องอื่นด้วย
Ghosts frequent this mountain.
ตัวเกมก็
Your only defense is a camp-like repellent to cast them out.
ใช้ได้เนื้อเรื่องปริศนา อะไรพวกนี้ก็ดีนะครับ ตอนนั้นใช้ฟีเจอร์ของตัว
Face your fears as you explore a variety of unsettling locations.
UPad ด้วยนะครับ คือ UPad ก็ทำหน้าที่เหมือนเป็น กล้อง นะ
This spine-chilling story features various protagonists,
ครับ อันนี้ตัวเวอร์ชันที่ port มา remaster มาเนี่ยก็จะตัด
letting you experience the game from different perspectives.
ตัวฟีเจอร์ของการตั้งกล้อง
New costumes and photo modes are included in this version.
บน UPad เนี่ยออกไป ในส่วนของภาค
Can you investigate Mount Hikami
Maiden of Blackwater นี้กำหนดขายอยู่ที่
and stay alive?
28 ตุลานะครับ
Fatal
ก็ช่วง
Maiden of Black Water creeps onto
ใกล้ๆกับ ฮาโลวีนเลย
ฮัลโหล
Nintendo Switch this year.
ใช่
นะครับ ก็เล่นเกมผีกันในช่วงนั้นนะครับอ่ะ เกมต่อไปนะครับผม อันนี้ต้องฝากลุงปอด้วยนะครับ จริงๆต้องเป็นบูจังกับลุงปอ ตอนนี้เหลือลุงปอคนเดียวนะครับ กับ Super Robot War 30เลยไม่ใช่ชื่อนี้เลย เป็นภาคครบรอบ 30 ปีใช่ไหมของซีรีส์
เป็นภาคครบรอบ30ปี แต่ถามว่ามีอะไรพิเศษไหมก็ ยังไม่รู้เพราะว่า
อ่า
ตัวหุ่นตัวอะไรที่เอามาก็หุ่นหน้าเดิมๆแหละตัวเกม มีลักษณะเปลี่ยนไปเล็กน้อย
อืม
เขาบอกว่าจะเปลี่ยนเรื่องของการ เลือกฉากลงจากเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นเส้นตรง
ครับ
เป็นเส้นตรงแล้วมีทางแยกคือเป็นเหมือนแผนผัง ฉากหนึ่งไปฉากสองฉากสองอาจจะมีแบ่งเป็น2A
โนชาร์จ
2B
อืมอืม
ภาคนี้จะมีลักษณะเหมือนมี side mission
ครับ
เออให้แบบว่าเลือกลงไป gliding ได้หรืออะไรเงี้ยแล้วก็มี main mission ที่จะเป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่องต่อ
อ่า
ซึ่งยังไม่รู้ว่า เล่นจริงๆแล้วจะเป็นยังไง เพราะมันเป็นระบบใหม่เลย
ไม่เคยมีในภาคไหนมาเลยใช่ไหม
ที่แบบไม่เคยมีในภาคไหนมาก่อนได้เออ
อืม
คุณโจบอกว่าราคาญี่ปุ่น 9,460 เยน 2,872 บาท
ใช่ครับเพราะตอนนี้ค่าเงินไทยอ่ะตกครับ
นั่นแหละ
เรทราคาเงินของญี่ปุ่นเนี่ยเลยยิ่งพุ่งไปอีก อ่ะเกมต่อไปนะครับ เกมนี้เพิ่งเปิดตัวกันมาเมื่อตอนDirect รอบล่าสุด นะครับ แต่ว่าก็มีกำหนดขายภายในเดือนนี้เลยนะครับผมกับVoice of Cards The Isle Dragon Rose นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมของ Square Enix นะครับ แล้วก็มี demo มาให้ได้ลองเล่นกันด้วย นะครับ เกมก็เป็น RPG ผสมแนวบอร์ดเกม Tabletop แล้วก็มี การ์ด Deck Building ด้วยนะครับ ลุงปอไปลอง demo มาแล้วเป็นไงบ้างครับ
เป็นมันเหมือนเป็นเกม RPG นี่แหละ
อืม
RPG ธรรมดาที่เราเล่นกันนี่แหละแค่เอาเรื่องของ card base เรื่องของ deck building มาเสริมเข้าไปแต่ว่าถามว่าใช้เรื่องของการ์ดเยอะไหมก็ไม่ได้ใน
อ่า
demo นะ ยังไม่ได้มีอะไรลึกขนาดนั้น
แล้วพวกการดำเนินเรื่องแบบอะไรเงี้ยมันรับ
การดำเนินเรื่องเนี่ยเออไอตัว map ตัวแผนที่เนี่ยมันจะใช้เป็นลักษณะ tabletop แล้วเอาการ์ดมาวางก็จะได้อารมณ์เหมือนพวกเกม
อ่า
dungeon อะเกมลุยดันที่แบบว่าต้องไป
อ่า
map ทำ map เอาเองอะไรเงี้ยเออ
เออเออ
คือใน demo เนี่ยดูน่าสนใจดี
อ่า
ตัว gameplay ยังไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่
อืม
แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้เป็นเกมที่น่าเล่นแล้วก็เนื้อเรื่องอ่ะ ผมว่าน่าจะมี ความดราม่าซ่อนอยู่ พอสมควรจากที่ใน
อืม
demo มัน tease ไว้
อืม
โดยเฉพาะว่ามีชื่อของคนคนหนึ่งอยู่ในเกม
ใช่
ผู้พัฒนาเกมด้วยเออ
ถูกโกทาโร่
เลยรู้สึกว่าเออน่าสนใจแต่ว่าปัญหาคือ มันยังไม่มันเปิดราคายังไม่รู้ เหมือนหาแล้ว
ตอนนี้เปิดแล้วนะครับตอนนี้ถูกสุดอยู่ที่รัสเซีย998บาท
เออ
อ่า
ก็โอเคนะราคาไม่ถึงพันอ่ะผมว่าน่าซื้อเลยน่าเล่น
ไม่ ไม่ อืม เกมสุดท้ายนะครับของเดือนนี้ที่เราจะมาป้ายยากัน นะครับกับMario Party Superstar
It's a blast from parties past, and you're
นะครับผม
กดครับ
invited.
ก็ <laughs> ไม่
Ready for another round of Mario Party Mayhem?
ต้องคิดเยอะเกมนี้ <laughs> ไม่ต้องคิดเยอะเลย
Of course you are. It's a superstar collection of Mario Party boards and minigames.
ภาคนี้นะครับ เป็นภาค ตามชื่อเลย All Star
Live it up on
นะครับเขาจะคัดกระดานมานะครับจากภาค
boards from the Nintendo 64 era, including Peach's Birthday Cake
1 2 3
and Spaceland.
บนเครื่อง Nintendo 64
Each board is packed with zany events guaranteed to keep you on your toes.
นะครับแล้วก็เอามินิเกมจากทุกๆ ภาค
And when we say zany, we mean it.
นะครับแล้วก็เอามายำรวมให้เราได้เล่นกันแล้วก็เพิ่มโหมดออนไลน์
Jump. Connect blocks.
นะครับเพราะว่าภาค
And give face flips
กระดานพวกนี้ในภาคก่อนๆที่เราเคยเล่นน่ะ
in hilarious over-the-top minigames,
ต้องไปเล่นแบบเจอหน้ากันเท่านั้น
all of which support button controls.
ไม่เคยมี ออนไลน์มาก่อนนะครับแต่ว่าภาคนี้ในเมื่อตัวเกมมันมี
With 100 minigames from the Mario Party series catalog, you'll have a blast in this all-star fun fest.
เพิ่มระบบออนไลน์ไป แล้ว เขาก็ เลยเพิ่มระบบออนไลน์เข้าไปในภาคอันนี้ด้วย เนี่ยก็น่าจะเป็นภาคที่
Here's a little party favor.
กลับ มาสร้างกระแส
All game modes work with online play.
ในการเล่นเกมแบบสร้างสัมพันธ์อันดีกันได้อีกทีหนึ่ง ในช่วงของปลาย
Even if you're partying solo, you
ปีนี้
กระแส การเลิกคบกัน
can randomly match with other partygoers worldwide.
<laughs> ก็เลย อยากจะ
Board game online with friends?
ชวนให้มากดกันกับเกมนี้นะครับซึ่งถ้าเกิด
Save your progress mid-game, grab a snack, then resume the festivities.
ใครที่แบบชอบเล่นเกมกันกับเพื่อน หลายๆ คนอะไรอย่างเงี้ย
Stickers are also available to communicate with others.
ก็แนะนำเลยนะ ครับรอบ นี้เล่นออนไลน์ได้เลยโดยที่
It's time to party in Mario Party Superstars,
ไม่ต้องรอ อ่ะตัวเกมเป็นเกมของ
launching on the Nintendo Switch system October 29th.
ปู่นะครับดังนั้นก็เข้าตั๋วด้วย นะครับ ผมก็
Pre-orders begin today on Nintendo eShop.
เหมือนเดิมเลยนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้เคยกดตั๋วเลยนะครับแล้วคิดว่าจะกดตั๋วแล้วจะกด Metroid กับ Mario Party ก็กดทีเดียวได้2เกมเลยในเดือนเดียวนะครับไม่ต้องกลัวว่าตั๋วดองไปแล้วต่อไปจะไม่ได้ใช้ นะครับ โอเคเดือนนี้ทั้งเกมทั้งอีเวนต์ทั้งฮาร์ดแวร์อะไรออกกันเต็มไปหมดนะครับก็ อากาศก็จะเริ่มเย็นๆลงหน่อยแล้วก็พอของผมระยองอากาศเริ่มเย็นแล้วเริ่มลมหนาวมาแล้ว เราจะเยอะๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอหมดเดือนตุลาแล้วนะครับเดือนพฤศจิกาเดือนธันวายังมีเกม ให้เราได้มาเล่นกันอีกเยอะเลย นะครับแล้วไว้ เจอกันได้นะครับผมในโอกาสหน้าโอกาสอื่นๆนะครับของ LoveninLive ของเรา นะครับซึ่งช่วงเนี้ยวันไลฟ์วันอะไรมันก็จะแบบ จะพูดว่าไงอ่ะ ปรับหน่อย นะครับเพราะเราก็พยายามหาทางออกที่ให้มันดีที่สุดกับ Facebook เหมือนกันนะครับตอนนี้จริงเอาจริงเราคิดกันอยู่ว่า ไลฟ์ปกติที่เรามากันวันอังคารอ่ะ เราจะยังไงดีเราจะเปลี่ยนวันไหมหรือเราจะเปลี่ยนเวลาหรือจะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครมีไอเดียอะไรก็แชร์มาได้ นะครับผม โอเคแล้วไว้เจอกับพวกเราได้ใหม่ในโอกาสหน้ากับ LoveninLive นะครับสำหรับวันนี้ผมลูกกี้คุณเต้ลุงปอแล้วก็แอดออสนะครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับผมฝากไว้หน่อยนะครับว่าเดี๋ยวตอนในช่อง YouTube เราเริ่มกลับมา ทำนู่นนี่นั่น ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเดี๋ยวแอดออสเนี่ยก็จะตัดเช่นของป้ายยาเดือนตุลาเนี่ยก็จะปรับเป็นไฮไลท์ เป็นเกมเด่นเดือนตุลาอะไรอย่างเงี้ยให้ได้ไปดูกันแบบกระชับ เป็นแต่แบบเป็นเวอร์ชันคลิปใน YouTube นะคอนเทนต์ก็จะอาจจะเป็น ทิศทางคนละแบบกันกับของทางเพจนะครับก็ไป กด Subscribe กดกระดิ่งโอ้โหไม่ชินเลยว่ะพอพูดของ YouTube แล้วมันแบบ มันไม่ใช่อ่ะ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกันไว้นะครับใน YouTube นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราอาจจะมีอะไรไปทำกันสนุกๆใน YouTube ด้วยนะครับก็ ติดตามกันได้นะครับกับ LoveNin นะครับแล้วก็ LoveninLive ของเรานะครับสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนต้องขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี